อ่ะ เดี๋ยวไปดูในบอร์ดข้างในหน่อยด้วย
ครับ
มายัง
มาแล้วครับท่าน
รู้ได้ว่ามา
เดี๋ยว
ต้องดูคนกันดิ
อ๋อยังยังยังไม่มีคนขึ้นมา
แป๊บนึง อ่ะมาละ
มาแล้วมาแล้วครับ
สวัสดีครับพวกเรา วันนี้ก็เป็นทางการเลยนะวันนี้เป็นงานเปิดตัวไอ้ Bangkok Area Traffic Control ที่เราไปดูถ้าใครดูไลฟ์วันนั้นที่ไปเดินดู รถสัญญาณไฟจราจรที่เป็น automatic สิบสามสัญญาณไฟ สี่ถนนก็มีพระรามหกมีราชวิถีมีพหลโยธินแล้วก็มีปฏิพัฒน์วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะก็ท่านรองวิษณุก็วันนี้ก็ดูหล่อกว่าปกตินะใส่สูทใส่สูทท่านชัยพัฒน์ท่านผอสำนักจราจร
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ
ท่านรองจิรศักดิ์ครับ
ที่
ท่านรองท่านรองจีสารนี่คุมเรื่องจราจรนี่ we are online
โอ้ โอ้ได้อ๋อ
อ่าท่านทางได้ทูตญี่ปุ่นด้านเศรษฐกิจนะ thank you
อันนี้ก็มี police box อะครับก็มีกรณีที่นี่
อ่า
police box police box ปกติว่าก็เช็คอันนี้สี่แยกเช็คเลยเช็คเลยไม่ไม่เข้าใจไม่ไม่รู้ว่าอันนี้ก็ที่นี่ที่นี่ก็ไม่รู้
อ่า อ่า ที่อื่นเป็นยังไง
so ก็
อ๋อ
just focus on this one สี่แยกแต่ว่า
อ่า
ไม่ได้ล่ะ ถ้า only focus here ก็ cannot control ใช่ไหม so we have to predict อะ
แล้ว อ่าครับ อ่า
อันอันนี้รถติดไหมอันนี้รถติดไหมอันนี้รถติดไหม
ดูได้หมด
ใช่อะครับที่ญี่ปุ่นทำไมไม่ใช้เพราะว่า it's automatic อะแต่ว่าที่กรุงเทพอะมีตำรวจที่เอ่อ
อ่า
ที่สี่แยกใช่ไหมแล้วก็ change by manual อะ
manual ครับ
manual ต้องถ้ามีเอาข้อเอ่อเอ่อ ตำรวจก็มี more information ใช่ข้อมูล
อ่า So this one can can be seen if it's on public open data or
Uh, yeah, yes, if you want, and even you, you <laughs> room.
ah So this one too fast, huh? You need to be here, right?
No, no. Uh, yeah, hundred percent means the most effective,
Ah.
efficient operation.
อ๋อ
Because this one like go too fast.
The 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 gap is too
Uh, no, the,
อันนี้ได้ไหม Can you see this one?
อืม
มีใคร control นี่ มีใคร control ไหม
อืม โอ้ これอันนี้
เออ
ไม่มี
ไอ้เราเตอร์ไปนั่ง
เดียว
ไม่มีครับไม่มีครับ
ดูเลยดิ
อันนี้เป็น auto ครับ
เอา auto อยู่เหรอ
ใช่ครับเป็น auto ถ้าเป็นถ้าเป็น
อยู่
manual มันจะขึ้นสีนะจะขึ้นสีม่วงครับอันนี้เป็น auto หมด
อันนี้ก็
อ๋อ
ตำรวจจำทำใช่ไหมこれ警察官がやるんでしょ
ไม่ใช่แต่อยาก อันนี้มันแยกเดียวไงจะดูแยกนี้ได้ไหม
だって
警察官が
これこれリアルでしょ
リア、リアル。
これこれอันนี้ก็เรียล real time นะ
เออเราเตอร์ทำอ่ะเอาคนเดียว
real time
เดี๋ยวถ่าย
แยกที่ติดๆเนี่ยอยากรู้มันแดงอะไรตรงเนี้ย อันนี้ได้ไหม อ๋อ อันนี้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแยกอะไรเนี่ย
พญาไทข้างล่าง
อันนี้พยายามจะเข้ามาที่
อ๋อ
อันนี้เป็นแยกตึกชัย
ทำไมไม่ขึ้นแดงๆฟ้า
อ่า
This
อ๋อ
Tukchai intersection.
โอ้ここですか。
はい、そう、トクチャイ。
何
อ๋ออันนี้ศูนย์สามเก้า
แยกตึกชัย
อ่า
ตึกใจ
อ๋อตึกชัย อ่ะอันนี้ถ้าเกิดทำเนี่ยก็คือเป้าหมายต้องทำให้ได้ห้าร้อยสัญญาณไฟให้ได้ก็ต้องให้เร็วที่สุดนะ คืออย่างน้อยในสมัยเรานี่ต้องให้ได้นะสามร้อยห้าอีก ก็ทำให้การ sync นี้ท่านจีสันว่าไงบ้างฮะนี่เป็นหัวหน้าใหญ่เรื่องจราจรนะปัจจุบันใช้จราจรกี่คนเนี่ยเมื่อกี้บอก
เกือบพันคน
เกือบพันคนนั้นออกไปกดปุ่มต่างๆ
ใช่ครับคือกดสัญญาณไฟทางแยกก็ห้าร้อยกว่าคน
ครับแล้วเนี่ยบางทีมันใช้ตั้งเวลาด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้บางทีไม่สอดคล้องกับเพราะตำรวจก็เหนื่อยนะไม่รู้จะไป sync ข้อมูลยังไงกันเรามีบกศูนย์สองก็ตามแต่การสั่งงานมันยังเป็นใช้วอใช้อะไรอยู่
ใช่ใช่ครับ
ก็ใช้คอมพิวเตอร์ตัดสินใจมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอันนี้เป็น the first time we have this one อ๋อ
Yes, this uh, we developed for the Bangkok.
อ๋อ not how about in Japan no
No, no.
อ๋อนี่เป็นการพัฒนาครั้งแรกที่เป็น dashboard สามารถควบคุมได้หมดนะ อันนี้เห็นชัดเลยว่าคนไหนเลี้ยวแยกไหน มีกี่วินาทีรอนะ ก็จะเห็นข้อมูลเลยว่าเออ เป็นเท่าไหร่กี่วินาทีข้อมูลแต่ละแยกเป็นอย่างไร นะครับ แต่เดี๋ยวต้องรีบขยายผล
ท่านตำรวจที่ของผมที่อยู่ประจำทางแยกส่วนใหญ่ถ้าเป็นระบบแล้วก็ไม่ติดขัดต่อเนื่องเลยเนี่ยนะ
ฮะ
จะเอ่อการจราจรได้ดีมากเลย
สบายเลย ใช่
ยกเว้นถ้าพอถ้าติดต่อเนื่องสมมติว่า
อ๋อมันล้นมาแยกอื่น
เอ่ออนุสาวรีย์ชัยมาพญาไทถ้าติดทางแยกตรงเนี้ยครับเจ้าที่ตำรวจก็จะปลด
ครับ อ่าก็ต้องมาแมนนวล
จากอัตโนมัติมามาแมนนวล
อันนี้ก็จะเหนื่อยขึ้นละ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไปเดินขอไปดูบอร์ดกันหน่อยได้ไหมแป๊บนึง
ได้เลยครับผมอาจารย์ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเชิญ ประตูหน้าก็ได้ครับอาจารย์
ตรงนี้นะ
เอาประตูหลังก็ได้ครับ ครับทางซ้ายเลยครับผม
อันนี้คือเขาเรียกเป็น บี เอ ที ซี พี Bangkok Area Traffic Control Project เนี่ยแต่ก่อนตำรวจต้องอย่างเงี้ยเอาเห็นไหมนี่ เนี่ยต้องมานั่งกดปุ่มเนี่ยโอ้โหโหดร้ายนะ ตำรวจต้องมานั่งกดปุ่มสัญญาณจราจรอย่างเงี้ย แต่พอเราทำก็จะเป็น automatic มากขึ้น รูปนี้ก็ดีนะรูปนี้ อันนี้อันนี้ก็จะมี controller มีสองตัวคืออุลตราโซนิก
อุลตราโซนิก
อันนี้ที่เราไปเห็นที่วัดตรง
เป็นกลวยเป็นกลวย
เออเป็นกรวยก็เป็นกล้อง ทั้งหมดมาประมวลเป็นสัญญาณแล้วก็เข้ามีตัวประมวลทั้งหมดอันนี้ก็ผ่าน fiber optic ของกทมเองซึ่งไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มก็มี
ของเรามีสี่ ของเรามีสี่พันกิโลครับรอบ
มีสี่พันกิโล fiber optic แล้วก็มาประมวลผล นะ process ต่างๆแล้วก็บอกว่าจะ ใช้สัญญาณไฟยังไง นะ นี่แยกที่ทำอยู่ก็มีสิบสามแยกสี่ถนน พระรามหกปฏิพัฒน์ พหลโยธินแล้วก็ราชวิถี นะก็สี่ ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอนาคตต้องขยายให้มากขึ้นนะครับ อนาคตก็จะ
เนี่ยเนี่ยในรูปอัลตราโซนิกครับ
อ่านี่คืออุลตราโซนิกถ้าเราเห็นมันเป็นกรวยตรงนี้นะที่มันวัดว่า รถวิ่งเร็วแค่ไหนแล้วก็ระยะห่างเท่าไหร่ อนาคตถ้าขยายผลให้มากขึ้นเนี่ยจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ละ อาจใช้ระบบเป็น probe car คือว่าไม่ต้องใช้ตัววัดละใช้ จี พี เอส แล้วก็ดูข้อมูลเหมือนที่เราดูจากมือถือ แต่ละเพราะแต่ละคันเนี่ยมันจะมีข้อมูล จี พี เอส อยู่แล้ว ทั้งสัญญาณมือถือสัญญาณของรถเอง อนาคตอาจจะไม่ต้องติดเซ็นเซอร์ละ ใช้ข้อมูลตรงนี้แหละที่มาดูว่ารถหนาแน่นเท่าไหร่ ก็จะประหยัดเงินในการติดตั้งพวกสัญญาณได้ ก็อาจทำให้เราขยายผล ห้าร้อย แยกให้เร็วขึ้นเรามีทั้งหมด ห้าร้อย แยกนะกรุงเทพมหานครนะ อันนี้ทำไป สิบสาม แยก เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้องขยายผลให้ให้เร็วที่สุด ก็คิดว่าเป็นการข้อมูลดีขึ้นไหมลงกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าช่วงไอ้รถว่างเนี่ยมันจะฉลาดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่มันก็ flow ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดช่วงคิวรถแน่นๆเนี่ยก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า คืนนี้กับคิวแน่นมากๆบางทีมันก็ล้นอ่ะแต่ผมก็เชื่อว่าดีขึ้นด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์มาดูนี่เป็นไง
เออมันจัดคิวไม่ได้ ครับ
อธิบาย
ครับผม ครับครับก็จากที่เราทดลองนะครับใช้ระบบนะครับ ตอนนี้นะครับที่ปริมาณจราจรเท่ากันนะครับผมเราพบว่าแถวคอยเนี่ยลดลงได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นเวลาหรือเป็นอะไรเป็นระยะทางความยาวของแถวคอย
ความยาวของ ครับผมความยาวของแถวคอยที่รถจอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ก็ดีจะขยายผลต่อครับขอบคุณท่านไอทูตตอนนี้พูดไทยเก่งมากเลย
ครับ
กำลังเรียนนะครับ
อ่ากำลังเรียนใช่
ครับ
พูดเหมือนคนไทยเลยครับ
มีภรรยาเป็นคนไทยใช่ไหมเออเอ้ยเดี๋ยวพูดผิดข้อมูล
ครับผม
ดีมากครับท่านเก่งมากเลยพูดไทยได้คล่องอธิบายได้เลยนะแล้วทางใจกล้าก็มีนี่เป็น
โอ้นี่ผมพี่สปีดไทยภาษาไทย
อันนี้เป็นหัวหน้าใจกล้านี่นี่คือใจกล้าเองก็มีความร่วมมือกับเราตั้งแต่โหนาน you have so many projects ไม่ใช่ครับ
Yes, thank you very much.
like สุวรรณภูมิ
Real pleasure.
and many projects like รถไฟใต้ดินอะไรไม่เยอะใจกล้าก็เป็นมิตรที่มีความสัมพันธ์กับเรายืนยาว แล้วก็ช่วยในหลาย ๆ ด้านเลย การศึกษาต่างๆผลนี้ก็เป็นโครงการใหญ่นะเนี่ยเออ
ก็โปรเจกต์นี้ด้วยครับที่กำลังที่ศึกษาอยู่เหมือนกันโปรเจกต์เราส่ง
เออแล้วก็เนี่ยเราทำขนานไป
Data ตัวนี้ทำขนานไปครับไป
คือก็ดีว่าผมว่าใจกล้าเขาไม่ได้หวังกำไรอะไร ทุกอย่างมันก็เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ทำให้เราได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ผมว่าคุ้มค่างบประมาณนะ ให้เขานำ pilot ไปก่อน มันก็จะเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงอ่ะเอามาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทาง expert อยู่ไหนแล้วทาง expert ผม เอ่อที่ที่เดินเยอะคนนั้นอ่ะชื่อดรอะไร
คุณมาซูกะเหรอครับผม
เอออยู่ไหนมาโชว์ตัวหน่อย
มาซูกะซัน
ไป
อ๋ออยู่ข้างนอกเหรอ
ไปคาโดเลย
เออเออ
ขออนุญาต
อ้าวมา
ให้หมูช่วยถืออ่ะ
แอดมินอาชีพมา
เออเอา ก็ดีนะก็เอาจริงเอาจังนะที่ได้ผลก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ขึ้นเยอะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ครับ thank you so much thank you
คุณมาซูกะมาแล้วครับผมครับผม
อ่าโอเค คนนี้จำได้ไหมคราวที่แล้วที่เดินกับเราเหงื่อท่วมตัวเลย ตอนนี้หล่อ เซ็ต look like again. Thank you so much for your help.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. So
So uh, yeah, come back and expand.
Come back soon. โอเคโอเคโอเคเขาจะต้องกลับอาทิตย์หน้าแล้วแต่ว่าให้กลับมาทำให้ครบทั้งกรุงเทพก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปไหนเออก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความตั้งใจจริงๆนะที่ทำนะก็ต้องขอบคุณทางไจก้าทางตำรวจนครบาลนะแล้วก็สถานทูตญี่ปุ่นเลยที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของการทำจราจรให้ดีขึ้นถึงแม้เป็นจุดเริ่มต้นแต่อย่างน้อยเรา
<laughs> Okay.
test concept ก่อนว่ามัน work แล้วเดี๋ยวขยายผลได้ไม่ยากละอย่างน้อยมีตัว prototype ก่อนอนาคตการ scale so you have to scale
Yes, scale.
to cover
Yes,
Bangkok.
yes.
โอเค
Uh, in the new soon.
นะ
Quickly, quickly,
ตำรวจ
Quickly,
quickly,
not gradually.
No, no, not gradually,
Gradually.
quickly, yeah, cover.
quickly. Yes.
โอเคครับ
นอกจากเขาลงลงระบบให้ก็อีกอันหนึ่งก็เพื่อความมั่นใจทางใจกล้าเนี่ยก็เอาทางของสสจสของเจ้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่
แล้วก็นครบาลเราไปอบรม
ใช่ที่ญี่ปุ่นเลยด้วยใช่ไปกลุ่มใหญ่เลยนะเออ
ครับใช่ครับที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นกลับมาเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ารับ
ครับ
ปปฏิบัติในเรื่องของเทคโนโลยีได้ทันทีเลย
โอเคได้เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอามีเขามีมีเป็นคลิปวิดีโออยู่เดี๋ยวจะเอาลง Facebook จะได้เห็นคำอธิบายง่ายๆโอเคครับขอบคุณครับที่ฐานขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับโอเคไปก่อนนะท่านผู้ชม
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวภารกิจถัดไปฮะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวมีภารกิจอีกทีตอนเดี๋ยวสนุกเลยการตัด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 
ซิ ซิ อย่าเพิ่ง spoil ครับอาจารย์ฮะรอรอลุ้นก่อนนะแต่ว่าสนุกแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ฮะอีกสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ